โอเค สวัสดีนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับผมจะมาแชร์แล้วกันในการที่แบบว่า ผมมีปัญหากับเอ่อ ais อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเวลาเล่น ๆ อยู่ เน็ตชอบหลุด เน็ตชอบหลุดแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะกลับมาต่อใหม่ เช่น อาจจะอ่ะสมมติว่ามันหลุดไปเนาะ สมมติว่ามันหลุดไปตอนนี้เนี่ยนะครับ อีกประมาณนาที สอง นาที มันถึงจะต่อ นี่คือนี่คือเป็นปัญหาสำหรับผม แล้วก็เท้าความไปก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ย นานๆมันจะเป็นทีหนึ่งนะครับ เช่นแบบว่าอาทิตย์หนึ่งอาจจะเป็น สามสี่ ครั้งอ่าผมก็เข้าใจนะ ก็โอเคไม่เป็นไร เราเราเราก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันจะมันคงไม่ได้เสถียรตลอดนะครับ เข้าใจได้ แต่หลังๆมาเนี่ยนะฮะมันเป็นถี่ขึ้น มันเป็นวันละวันละประมาณเกือบ สิบ ครั้งเลยนะครับ มันมันตัดมันตัดก็จริงนะครับ แต่มันก็ต่อเอง ระยะเวลาที่มันตัดแล้วก็ต่อเนี่ยทำให้เราเกิดความรำคาญนะครับ เช่นผมดูหนังอยู่นะไหมผมดูหนังอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงใช่ไหมครับ หนังเรื่องหนึ่งมันก็ตัด มันทำให้เราเสียอรรถรสในการดูหนังไปเลย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะไปปรึกษา เอไอเอส ว่าปัญหาที่ผมเจอเนี่ยนะครับ มันจะมีทางแก้อย่างไรบ้าง สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ router router ตั้งแต่ที่ผมติดมาเลยนะครับ ผมเป็นลูกค้า เอไอเอส อยู่ประมาณ ห้า ปีแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวที่ติดมา ห้า ปีก่อนแล้วนะ ห้า ปีก่อนมันจะมี สอง ตัว หนึ่ง เป็นตัว Wi-Fi นะครับ สอง เป็นตัวกระจายสัญญาณ ตัวกระจายสัญญาณคือตัวนี้ อ่า มี สอง ตัวนะครับ ตัวมีตัว Wi-Fi แล้วก็ตัวกระจายสัญญาณ อย่างที่ผมบอกมันเป็นปัญหาครับผม ก็เลยโทรไปปรึกษา เอไอเอส เบอร์ Official ก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ถูกต้องไหมครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า อ่า ผมมาโทรไป ผมก็เล่าอาการให้ฟังว่า เออ โอเค มันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะ เน็ตมันตัดบ่อยนะครับ วันหนึ่งประมาณ แปดถึงสิบ ครั้ง ทำให้ผมรำคาญนะครับ มีวิธีไหนที่จะช่วยผมได้บ้าง พนักงานก็เลย search ข้อมูลผม search ข้อมูลนะครับ ว่าผมเป็นลูกค้าตั้งแต่เมื่อไหร่ นู่นนี่นั่น ตึ๊ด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  เขาก็พบว่าผมเป็นลูกค้ามานานแล้วนะครับ ห้า ห้า ปีเกือบจะ หก ปีแล้ว เขาจะเปลี่ยน router ให้ฟรีด้วยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือข้อเสนอของเขาเลยนะ ว่า เอไอเอส จะเปลี่ยน router ให้ฟรีนะครับ เพราะว่า router ผมเนี่ยเป็น router รุ่นเก่าแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องการส่งสัญญาณและการรับสัญญาณ เฮ้ย ซึ่งผมก็มองว่า เฮ้ย ผมดีใจนะ ผมดีใจนะที่ที่เขาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเพิ่ม speed ให้ด้วยนะครับ ในราคาเดิมนะ speed เดิมของผมเนี่ยคือร้อยทับร้อยนะครับ ทีนี้เขาก็จะเปลี่ยน speed ให้เป็น ห้าร้อยทับสามร้อย ในราคาเดิม ทีนี้ผมก็โอเคเลยครับ ได้ทั้ง router ใหม่ ได้ทั้งแพ็คเกจใหม่ในราคาเดิมก็โอเค นัดแนะช่างให้มาเปลี่ยน router ให้มา set up ค่าต่างๆนะครับ ในวันถัดไปเลยนะ เพราะว่าผมว่างตลอดนะครับ ผมก็นัดช่างไป ทีนี้วันต่อมาช่างก็มาที่บ้านของผมนะครับ พร้อมกับ router ตัวใหม่คือตัวนี้นะครับ set up นู่นนี่นั่น เฮ้ย set up แป๊บเดียวครับคุณผู้ชม set up เร็วมาก ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ เรามีหน้าที่แค่เซ็น เซ็นอ่าเซ็นว่าประมาณว่าได้รับของแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เรามีหน้าที่เซ็นเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งผมนึกว่าเจ้าหน้าที่จะใช้คอมเราในการในการ set up ค่าคอค่า router ต่างๆนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่เขาก็มีโน้ตบุ๊กของเขานะครับเขาก็เซตค่าผ่านโน้ตบุ๊กของเขานะครับ router ที่ผมได้ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ รุ่นเนี้ยเป็นเขาเจ้าหน้าที่บอกผมว่ามันเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เป็น Wi-Fi หก ด้วย เป็น Wi-Fi หก ด้วย แล้วก็สัญญาณจะมี สอง แบบ หนึ่ง สองจุดสี่ จี อ่าแล้วก็ สอง เป็น ห้า จี อ่าคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีสัญญาณ สอง แบบด้วย สองจุดสี่ กับ ห้า นะครับ ก็คือ สองจุดสี่ เนี่ยเป็นมาตรฐานเดิม เครื่องต่างๆ สามารถรับได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่า หรือว่าแท็บเล็ตรุ่นเก่านู่นนี่นั่นนะครับ แต่มาตรฐาน ห้า จี มันก็ต้องเป็นโทรศัพท์ที่มีที่มีตัวรับสัญญาณ ห้า จี ด้วย เป็นแท็บเล็ตที่มีสัญญาณ ห้า จี ด้วยนั่นเอง router มันก็เลยออกออกแบบมา สอง แบบนะครับนั่นก็คือ สองจุดสี่ กับ ห้า ส่วนคลื่น ห้า จี ก็จะเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ที่สามารถรับสัญญาณได้นะครับ ความเร็วมันก็จะต่างกัน เช่น iPhone สิบสาม ของผมรับสัญญาณ ห้า จี ได้นะครับ ความเร็วมันก็จะต่างกับความเร็ว สองจุดสี่ จี อยู่แล้วนะครับ นี่คือเป็น router รุ่นใหม่ อีกอย่างหนึ่งไม่ไม่ไม่มีตัวกระจายสัญญาณมาให้แล้วนะครับ เขาเปลี่ยนให้เนี่ยคือเปลี่ยนตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ตัวกระจายตัวกระจายสัญญาณไม่มีให้แล้วนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมทดสอบหรือว่าผม test ไปมันก็โอเคนะไม่ต้องมีตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้ทั้งบ้านแล้วนะครับ ครอบคลุมแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ มาดูกันว่าความเร็วของเจ้า router ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ speed test มา speed test กันนะครับอ่าโอเค เรามาดูกัน อันนี้ speed ผ่านสายแลนนะครับ ความเร็วก็จะประมาณนี้ อย่าลืมนะครับแพ็กเกจห้าร้อยทับสามร้อยนะของผมนะ มันจะวิ่งได้ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าความเร็วของสัญญาณ สองจุดสี่ จี ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูมือถือของผมนะ มือถือของผมมันรับสัญญาณ ห้า จี ได้ มาดูความเร็วว่ามันเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณจะใช้ ห้า จี ได้ นั่นก็คือตัวรับสัญญาณคุณก็ต้องเอ่อสามารถรับสัญญาณ ห้า จี ได้ด้วยนะ ซึ่ง iPhone ผมมันรับได้ไง เห็นไหม วิ่งไป สามร้อยห้าสิบ เลยนะ เห็นไหมครับ เนี่ย สามร้อยสี่สิบเก้า เห็นไหม ดูอัพโหลดครับ โคตรโหด อัพโหลด เจ็ด สามร้อยเจ็ดสิบสอง ดาวน์โหลด สามร้อยสี่สิบเก้า นี่คือสัญญาณ ห้า จี นะครับ ถ้าคุณจะใช้ ห้า จี ได้ นั่นก็คือต้องมีตัวรับสัญญาณ หลังจากที่ผมเปลี่ยนตัว router Wi-Fi เนี่ยนะครับ ปัญหาในการหลุดแล้วก็เชื่อมต่อใหม่ หายไปหรือเปล่านะครับ หลายๆท่านน่าจะอยากรู้ ผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่หายครับ ไม่หายแต่มันดีขึ้นครับคุณผู้ชม มันดีขึ้น เช่น สมมติว่ามันตัดนะครับ ตัวเดิมนะ อาจจะใช้เวลาประมาณนาที สอง นาทีใช่ไหมครับ ตัวใหม่เนี่ยไม่ถึงไม่ถึง ยี่สิบ วิมันต่อใหม่เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อแรกนะครับ หลุดแป๊บเดียว หลุดแป๊บเดียว แล้วก็มันต่อใหม่เลย นะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือความถี่ในการหลุดน้อยลงครับ เช่นตัวเดิม หลุดวันหนึ่งนะ หลุดวันหนึ่ง หลุดวันหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ ตัวเดิมนะ ตัวนี้หลุดวันหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้น ถ้าให้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวเดิมอ่ะ ตัวเดิมนะ ผมให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือติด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 ดับดับนะครับ ติดเองต่อเองอะไรประมาณนี้ ตัวเดิม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีขึ้นไหม ก็โอเค ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ผมไม่ได้บอกว่ามันมันติดตลอดนะ มันติดตลอด มันราบรื่นตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะครับ มันก็มีปัญหาเดิมของมันอยู่ แต่มันดีขึ้นนะครับ เวลาตัดมันก็ต่อให้เร็วขึ้น ความถี่ในการหลุดก็น้อยลง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ผมใช้มานะ ช่วง peak time มันไม่หลุดครับ มันจะไปหลุดตอนช่วงประมาณเช้าๆครับคุณผู้ชม ประมาณตีห้า หกโมง เจ็ดโมงนะครับ สิบโมง อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เย็นๆอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณบ่ายสาม สี่โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วง peak time ไม่หลุดเลยครับ เช่นช่วงประมาณห้าโมงเย็นถึงประมาณสองสามทุ่มไม่ไม่หลุดเลยนะครับ ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ก็เป็น เป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่ที่ดี ก็ถือว่ามาแชร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าท่านใดมีปัญหาเหมือนผมนะ ปัญหาแบบว่าเน็ตชอบหลุดนะครับ เน็ตชอบหลุด ก็ลองไปถามเจ้าหน้าที่ดูว่าเขามีวิธีแก้ยังไงนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาเปลี่ยนให้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เปลี่ยนทั้ง router เปลี่ยนทั้งแพ็กเกจให้นะ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นผมเป็นลูกค้าเก่าด้วยแหละนะครับ ถึงถึงจะได้แบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าลูกค้าใหม่มันจะมันจะได้แบบผมหรือเปล่าไง บางทีลูกค้าใหม่ปีสองปีเขาอาจจะมาดูให้แค่นั้นนะครับ เขาอาจจะไม่เปลี่ยน router ให้ เขาอาจจะไม่เปลี่ยนแพ็กเกจให้นะครับ แต่สำหรับผมเป็นลูกค้าเก่าห้าเกือบหกปีแล้ว เขาก็เลยเปลี่ยนให้ ก็ถือว่ามาแชร์แล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ลองดู ถ้ามีปัญหาก็ลอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ดูนะครับ เผื่อเขาจะส่งช่างมาดู หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์เฉยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ